สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการหมายเหตุประเทศไทยค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ประเด็นที่เราหยิบยกมาสนทนาร่วมกันนะคะจริงๆก็ต้องบอกว่าเป็นประเด็นต่อเนื่องเพราะว่าก็เคยพูดคุยกันมาบ้างแล้วนะคะสำหรับเรื่องของโครงการบวชอุบาสิกาแก้วหนึ่งล้านคนนะคะแต่ว่าวันนี้ต้องบอกว่ากำลังจะสิ้นสุดโครงการเพราะว่าเขาบวชกันตั้งแต่วันที่สิบหกนะคะแล้วก็จะสิ้นสุดโครงการในวันที่ยี่สิบเก้าธันวาคมก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเองถึงตอนนี้แล้วคงจะต้องมาพูดคุยกันนะคะว่าโครงการนี้เป็นยังไงบ้างประสบความสำเร็จไหมบางคนบอกว่าหนึ่งล้านคนจะบวชกันถึงหรือเปล่าวันนี้แหละค่ะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะคะว่าผลของโครงการเป็นอย่างไรกับแขกรับเชิญของเราสามท่านนะคะท่านแรกนะคะนมัสการนะคะพระสนิทวงศ์วุฒิวังวังโสนะคะท่านเป็นประชาสัมพันธ์โครงการบวชอุบาสิกาแก้วหน่ออ่อนหนึ่งล้านคนนะคะท่านต่อไปค่ะท่านสสสมเกียรติสรลำนะคะประธานอนุกรรมาธิการกิจการพระพุทธศาสนาสภาผู้แทนราษฎรนะคะและท่านสุดท้ายก็เป็นอุบาสิกาแก้วหนึ่งในล้านที่มาบวชด้วยนะคะคุณนงนุชดวงจิตค่ะเป็นผู้เข้าร่วมโครงการนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะแต่ว่าช่วงนี้เช่นเคยนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยถึงโครงการนี้กันค่ะอีกสักครู่กลับมาค่ะ เอาละค่ะกลับมาช่วงนี้นะคะอย่างที่บอกไว้วันนี้เราพูดคุยกันถึงเรื่องของโครงการบวชอุบาสิกาแก้วหน่ออ่อนหนึ่งล้านคนนะคะแล้วก็เปิดสายโทรศัพท์ให้คุณผู้ชมโทรศัพท์เข้ามาได้นะคะร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่หมายเลขโทรศัพท์นะคะศูนย์ สอง สอง เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง ห้าค่ะเอาละค่ะมาถึงตรงนี้คงจะต้องถามท่านสสสมเกียรติก่อนนะคะว่า ยังไงเราเราเข้ามาร่วมโครงการนี้เนี่ยเห็นประโยชน์อะไรทำไมอยู่ดีทางสภาถึงได้เข้ามาเกี่ยวข้องคะ
ทางกรรมาธิการศาสนาศิลปวัฒนธรรมเนี่ยมีอำนาจหน้าที่ในการสนับสนุนคุ้มครองอุปถัมภ์แล้วก็
ค่ะ
ส่งเสริมพระพุทธศาสนา
อืม
ในกรรมาธิการเนี่ยมีอนุพุทธกับอนุอิสลามสองอนุผมเป็นประธานอนุพุทธ
อืมค่ะ ค่ะ
ก็ทำหน้าที่เกี่ยวกับพุทธศาสนาทั้งหมด
อืม
นะครับในการศึกษากฎหมายและเรื่องต่างๆจริงๆงานกรรมาธิการเราเนี่ยทำหลายเรื่องนะครับ การมอบรางวัลพุทธคุณูปการให้กับคนที่ทำคุณกับพระศาสนาแล้วก็
ค่ะ
ในอนาคตเรากำลังจะทำเรื่องวิถีไทยวิถีพุทธเป็นหนังสือเพื่อให้คนได้เห็นว่าจารีตประเพณีวัฒนธรรมของความเป็นวิถีของชาวพุทธเนี่ยเป็นวิถีของคนไทยอย่างไร
อืม ค่ะ
ทีนี้เรามาดูโครงการที่กรรมาธิการได้ร่วมกับวัดพระธรรมกายมูลนิธิธรรมกายแล้วก็ชมรมต่างๆในหลายสถาบันนะครับ
ค่ะ
ในการทำโครงการบวชอุบาสิกาแก้วหนึ่งล้านคนนี้นะครับ
ค่ะ
กรรมาธิการมีความรู้สึกว่ามีความภาคภูมิใจได้ที่ร่วมโครงการนี้ เพราะว่าการบวชครั้งนี้ จะเป็นการเติมอายุให้กับพุทธศาสนาเพราะว่าสุภาพสตรีเนี่ยเป็นกำลังสำคัญให้กับพระศาสนานะครับ
อืม ค่ะ
ถ้าเราให้สุภาพสตรีได้มาฝึกไม่ใช่อยู่แต่วงนอกเท่านั้น
อืม
เข้ามาฝึกอบรมเลย บวชเลยมารักษาศีลมาปฏิบัติธรรมซึ่งเดี๋ยวทางนี้ก็จะพระอาจารย์ก็จะบอกแล้วว่าผู้ที่เข้าบวชก็จะบอกว่าเขาได้รับอะไรบ้าง
อืม
ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้ผมก็ยังอยากจะฟังเหมือนกันนะครับเพราะผมไม่ได้
ค่ะ
เข้าบวชด้วยว่าท่านมีวิธีการบวชอย่างไรแล้วก็ทางนี้ได้รับผลอะไรบ้าง
ก็เรียกว่ามองว่าโครงการนี้เป็นประโยชน์และก็ที่สำคัญคือดึงคนเข้าหาพระพุทธศาสนามากขึ้นด้วยนะคะคงต้องมาถึงทางด้านพระอาจารย์นะคะ
ครับ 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 ครับ
กราบนมัสการสักนิดหนึ่งตรงนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าคนที่ไม่ได้เข้าไปร่วมเนี่ยก็จะไม่รู้ว่ากิจกรรมตรงนี้ต้องทำอะไรบ้างยิ่งต้องยอมรับว่ายุคนี้คนห่างวัดเนี่ยนะคะ ในในการเข้าไปบวชเนี่ยมีกิจกรรมการดูแลเนี่ยลำบากไหมคะ
เจริญพรต้องบอกว่าเป็นเรื่องง่ายๆ
ค่ะ
ฮะเพราะว่ากิจกรรมเนี่ยทุกคนต้องบอกว่าหนึ่งล้านคนเนี่ยทำมาแล้ว กว่าหนึ่งสัปดาห์ก็ทำกันได้กิจกรรมที่บอกว่าง่ายๆก็คือการสวดมนต์
ค่ะ ค่ะ
นั่งสมาธิแล้วก็ฟังธรรม ง่ายๆฮะแล้วก็มีการกิจวัตรกิจกรรมก็มีการปัดกวาดเช็ดถูเสนาสนะในวัดนั้นๆเพื่อจะการลด ทิฏฐิมานะของตัวเอง
อืม
ส่วนการนั่งสมาธิต้องบอกว่าเราฟุ้งซ่านไปกับเรื่องการงานครอบครัวสังคมเศรษฐกิจเยอะแยะเลยทุกวันนี้
ค่ะ ค่ะ
ปัญหาสังคมรุมเร้าพอเราได้มาหยุดใจมานั่งสมาธิรวมกันและที่รวมกันเป็นเป็นล้านเนี่ยจะได้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันว่าพอเวลานั่งสมาธิเนี่ยคนอื่นนั่งได้เราก็จะนั่งได้ไปด้วยเขาก็จะได้ประโยชน์ตรงนี้
อ๋อก็เรียกว่า มีเพื่อนอยู่ใกล้ๆด้วยมีกำลังใจซึ่งกันและกัน
ใช่จ้ะ ใช่เป็นกำลังใจว่าว่าต้องบอกว่าความดีเนี่ยต้องทำกันเยอะๆ
ค่ะ
จะได้เป็นพลังสามัคคีพลังหมู่ที่จะช่วยกัน ทำความดียิ่งยิ่งขึ้นไป
อืม ที่บอกที่ดิฉันต้องถามหน่อยเพราะว่าหนึ่งล้านคนเนี่ยคือคนจะมองว่าโอ้คนยุคนี้เนี่ยเข้าวัดกันน้อยหนึ่งล้านคนเนี่ยถึงจริงหรือเปล่าคะท่าน
ต้องบอกว่าล้านเศษซะด้วยซ้ำแต่ว่าไม่ใช่รวมที่วัดใดวัดหนึ่งวัดเดียวกระจายทั่วประเทศ
โอ้ค่ะ ค่ะ
ทุกอำเภอ
ค่ะ
กว่า หนึ่งพันห้าร้อย ศูนย์ทั่วประเทศเลยก็จะมีพระอาจารย์มีพี่เลี้ยงอุบาสิกาแก้วซึ่ง
อืม ค่ะ
เคยบวชในโครงการอื่นเนี่ยได้มาเป็นพี่เลี้ยงในการ ช่วยประคับประคองแล้วก็ช่วยอบรมไปด้วยฉะนั้นเมื่อกระจายศูนย์พันกว่าห้าร้อยศูนย์เนี่ยก็ทำให้สามารถรองรับได้ทั้งประเทศเลย
อืมมีไหมคะคนที่ไปบวชแล้วไม่ไหวระหว่างทางขอกลับบ้านก่อน
มีเหมือนกันฮะ
ค่ะ
บางคนมาได้ สองสาม วันแล้วรู้สึกโอ้นั่งสมาธิไม่ไหว
ค่ะ
ก็กลับไปแต่กลับไปได้ สองสาม วันก็มาอีกบอกโอ้จริงๆแล้วรู้สึกอยากมาเติมสัจจะบารมีให้กับตัวเองว่าตั้งใจมาบวชแล้วประกาศว่าจะมาบวชเนี่ย
อ๋อ
ต้องทำให้ได้ก็กลับมาก็มีเพราะว่าเห็นว่าคนอื่นเขาก็ยังอยู่กันได้และอายุเนี่ย
อืม ค่ะ
ตั้งแต่เด็กๆเลยนะฮะสิบห้าปีจนถึงหกสิบปีเนี่ยก็นั่งสมาธิกันได้ทั้งนั้นเลย
อืม
ก็มีคนกลับมานั่งสมาธิอีกฮะ
ค่ะอ่ะ มาถึงทางด้านของคุณนงนุชบ้างนะคะเพราะว่าเป็นหนึ่งในอุบาสิกาแก้วด้วยแต่ว่าทราบมาว่าประวัติของคุณนงนุชเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่ครั้งหนึ่งเคยคิดสั้นกับชีวิตมาก่อนคือเจอปัญหารุมเร้าจนไม่ไหว
ใช่ค่ะ
หกสิบศูนย์
การมาบวชอุบาสิกาแก้วเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาเดียวกันไหมคะกับช่วงที่เราคิดสั้นแบบนั้น
ใช่ค่ะ
เป็นเพราะอะไรทำไมตอนนั้นถึงคิดสั้นอันนี้ขออนุญาตนิดนึงนะคะ
ได้ค่ะ ตอนนั้นกำลังเกิดความสูญเสีย
อืม
กำลังมืด กำลังบอด ไม่มีสติ
มันเสียจากอะไรคะเพราะว่าบางคนบอกแหมมันอาจจะปัญหาไม่เหมือนเราเราคิดอีกแบบนึงแก้ไม่ได้หรอกวิธีเดียวกัน
ตอนนั้นกำลังสูญเสียอาชีพ สูญเสียรายได้
ค่ะ
แถมลูกชายก็เกเร
อืม
ค่ะ แล้วก็ ไม่ฟังใคร เป็นคนที่เจ้าอารมณ์ จะใช้อารมณ์ตัวเองเป็นหลัก
อืม ค่ะ
ใครพูดก็จะไม่สนใจ ก็จะไม่ฟัง จะ จะปิด ปิดหมด ปิดหูปิดตา
อันนี้คือคุณนงนุชเอง
คือตัวเอง คือตัวเองค่ะ
ดูจากบุคลิกวันนี้ไม่ใช่เลยนะคะ
ไม่ใช่ค่ะ ซึ่งตอนนั้นนี่
ค่ะ
สภาพที่นี่ตอนนั้นนี่ย่ำแย่มาก สภาพย่ำแย่มาก
อืม
มืดบอด ไม่มีหนทาง ไม่มีหนทางที่จะ จะ จะไปทางไหนได้
เรียกว่าหาทางออกไม่ได้ซึ่งคนคนส่วนใหญ่จะมีภาวะนั้นนะคะแล้วเราทำยังไงอยู่ดีๆถึงมาบวช
ค่ะหาทางออกไม่ได้ ใช่ค่ะ มี มี มีอยู่ครั้งหนึ่ง คือหลังจากที่ได้พบคำสอนของหลวงพ่อธรรมชัยโย
ค่ะ
ทำให้ความทุกข์นั้นเริ่มคลาย
ค่ะ
พอความทุกข์เริ่มคลายแล้วก็อยากจะมีสติ อยากจะมีสติเพื่อที่จะนำตรงนี้เอามาแก้ไขข้อผิดพลาดที่ตัวเองได้ผิดพลาดลงไป
มันช่วยได้จริงๆเหรอคะ
ช่วยได้จริงๆค่ะ อย่างแรกที่เห็นเห็นเลยก็คือได้ลูกชายกลับมา
ยังไงคะอ่ะแหมอันนี้ดิฉันมองแบบคนทั่วไปเลยนะคะเอาชีวิตมันปัญหารุมเร้าทุกคนเป็นกันเยอะ
ค่ะ
แล้วเพียงแค่มานั่งสมาธิไม่กี่วันมันได้ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ค่ะ ได้ตัวของ ของตัวเองกลับมา
ค่ะ
ความที่ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่โง่ โง่เขลา ไม่มีปัญญา ไม่มีสมาธิ ไม่มี ไม่มีสติที่จะแก้ไขปัญหาของตัวเองได้
อืม อืมค่ะ
ทำให้ตัวเองนี่คิด คิดสั้น คิดกินยาเพราะว่าเราไม่สามารถจะ
อืม
ไม่มีใครที่จะสามารถพูดให้เราคลายความทุกข์ได้เพราะใจจิตใจมัวแต่ไปจมอยู่กับความทุกข์
ค่ะ อืม
คิดเอง พูดเอง ทำเอง ใช่หมดเลย ค่ะจนกระทั่งมาพบคำสอนของหลวงพ่อธรรมชัยโยและหลวงพ่อท่านก็ทำให้ถ้าทำให้จิตใจนี้เริ่มคลายความทุกข์ลงไปแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะทำให้ตัวเองนี้ลุกขึ้นมาได้
อืม ค่ะ
จนกระทั่งมีโครงการบวชอุบาสิกาแก้วซึ่งได้ซึ่งหลวงพ่อท่านได้ชวนบวชในใน
อืม
ดี เอ็ม ซี
ก็คือดูในเคเบิลมา
ก็เลย ใช่ค่ะก็เลยคิดว่ามีตรงนี้เท่านั้นคือการบวชนี่เท่านั้นที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยไปฝึกสมาธิเพื่อที่ตัวเองจะได้มีสติ
ค่ะ อืม
จะได้มีปัญญาและนำปัญญาเนี่ยมาแก้ไขปัญหาที่ตัวเองกำลังเจออยู่
อืม นั่นก็คือครั้งแรกเลยที่เราเจอแล้วเราก็ไปบวช
ครั้งแรกในชีวิตค่ะครั้งแรกเลย
บวชครั้งนี้เป็นครั้ง
ที่สามค่ะ
ครั้งที่สาม นี่บวชมาสามครั้งแล้วนะคะ
ค่ะ สามครั้ง
แสดงว่าคือบวชสามารถซ้ำได้อีก คือบวชได้เรื่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะยิ่งเรายิ่งบวชมากเราก็ยิ่งมีสติมีปัญญามากและมันก็จะนำตรงนี้มาสอนตัวเองแล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยรู้จักว่าตัวเองมีคุณค่านะไม่ใช่
อืม
เกิดมาแบบไม่มีเป้าหมายคือตอนนี้เรามีเป้าหมายแล้วแต่ก่อนนี้ใช้ชีวิตสเปะสปะไม่มีเป้าหมาย
ค่ะ
คือคิดคือเป็นคนที่ใช้อารมณ์เป็นเป็นที่ตั้งไม่ยอมฟังใครก็มาฝึกสอนตัวเองก่อนคือถ้าหากว่าเราฝึกสอนตัวเองได้แล้วเราก็จะสามารถใช้ตรงนี้ไปฝึกสอนลูกฝึกสอนคนอื่นได้
อืม
เราก็จะใช้สตินี้แก้ปัญหาได้
ค่ะเอาละค่ะ
ค่ะ
นี่ก็เป็นหนึ่งในอุบาสิกาแก้วที่ไปบวชแล้วก็ได้รับผลดีกลับมานะคะ แต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ก่อนนะคะ ว่าแน่นอนโครงการดีๆแบบนี้เดี๋ยวช่วงหน้ายังมีต่อนะคะ รวมถึงปีหน้าด้วย จะมีโครงการอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าอีกสักครู่กลับมาค่ะ เอาละค่ะ กลับมาช่วงนี้นะคะ อย่างที่บอกไว้แล้วว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นวันปิดโครงการนะคะ คงจะต้องกลับมาสอบถามพระอาจารย์นะคะ ว่าเอาละบวชกันมา สิบสาม วัน พรุ่งนี้จะเป็นวันที่ สิบสี่ เป็นยังไงบ้างคะ สรุปผลสำเร็จเป็นยังไง
ต้องบอกว่าในแง่ปริมาณก็ประสบความสำเร็จมาก คือมีคนมาอบรมกว่าล้านคน
ค่ะ ค่ะ
แต่ในแง่ตัวบุคคลเนี่ยต้องบอกว่าอย่างโยมคุณนงนุชเองเนี่ย อ พอมาอบรม แล้วทำให้มีสติมีสมาธิมีความสุขจากสมาธิมากขึ้น
ค่ะ
จากคนที่อารมณ์ร้อนก็อารมณ์เย็นมากขึ้นกลับไปบ้านเนี่ยต้องบอกว่าพ่อบ้านเองยังบอกว่าเหมือนได้ภรรยาใหม่มา
ค่ะ
ลูกๆก็บอกว่าได้คุณแม่ใหม่มา
อืม
และทำให้ลูกๆสนใจสมาธิ และในที่สุดก็ได้มีโอกาสมาบวชในช่วงฤดูร้อนที่ผ่านมาด้วย
ค่ะ
ต้องบอกว่าเนี่ย แล้วไม่เฉพาะคนที่มีทุกข์เท่านั้นที่มาบวช คนมีสุขก็มาบวชได้
อืม
พอบวชแล้วก็จะเกิดสติพัฒนาจิตใจให้ดียิ่งขึ้น เพราะว่าโครงการนี้เนี่ยต้องบอกว่าได้รับความเมตตาจากพระมหาเถระจากทั่วประเทศ
ค่ะ
ท่านลงเป็นพระอาจารย์ประจำศูนย์ด้วย
อืม
อย่างวัดสัมพันธวงศ์ก็มีสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ท่านลงเป็นประธานให้โอวาทท่านเป็นกรรมการมหาเถรสมาคมด้วย
ค่ะ
แล้วนอกจากนี้ศูนย์สาขาในต่างประเทศกว่า ห้าสิบ ศูนย์ก็มีอุบาสิกาในต่างประเทศเนี่ยมาอบรมด้วย
อ๋อคือเราไม่ได้บวชในประเทศอย่างเดียว
ใช่จ้ะบางท่านเนี่ยเดินทางมาจากต่างประเทศเลยแต่ท่านที่ไม่ไม่พร้อมก็มีจัดอบรมในต่างประเทศด้วยกว่า
ค่ะ ค่ะ
ห้าสิบ ศูนย์
อืม
ก็ต้องบอกว่าทั้งไทยและต่างประเทศและชาวต่างประเทศก็ได้รับประโยชน์จากการเนี่ยมาฝึก ความ เรียนรู้เกี่ยวกับพุทธศาสนาว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านฝึกตัวเองมายังไง
ค่ะ
จะได้มีความอดทนแล้วก็ฝึกตามด้วยหรือว่าเรามาอยู่ธุดงค์กันเนี่ย ใช้ปัจจัยสี่เท่าที่จำเป็น
อืม
ก็จะได้รู้จักว่าเศรษฐกิจพอเพียงชีวิตพอเพียงเนี่ยทำอย่างไรแค่ปัจจัยสี่น้อยๆเนี่ยก็สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างเงี้ยก็จะเกิดประโยชน์ทั้งต่อตัวเองแล้วก็ต่อสังคมด้วยจ้ะ
ค่ะ อืม อย่าง คือนี่มีคำถามสักนิดนึง อย่างที่เมื่อสักครู่ได้คุยกันนอกรอบนะคะท่านค่ะ ว่าปกติคนเราถือศีลห้าเนี่ยต้องยอมรับว่ายุคนี้ก็ยากแล้วนะคะ บางคนบอกโอ้ยศีลห้าก็ทำยากแล้ว ถือศีลแปดเนี่ยมันยากกว่ายังไงบ้างคะ
ต้องบอกว่าศีลเองเนี่ยแปลว่าปกติ ศีลห้าคือปกติของมนุษย์ห้าข้อ
ค่ะ
ไม่เบียดเบียนกันไม่ขโมยกันไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหกกัน
ค่ะ
แล้วก็มีสติตลอดนี่คือเป็นปกติของมนุษย์
อืม
เราก็เชิญชวนให้อุบาสิกาแก้วเนี่ยมาถือศีลแปด สิบสี่วัน
ค่ะ
คนเป็นล้านมาถือพร้อมกันเนี่ยมันจะเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันว่าเออทำได้ง่าย
นะ
ต้องบอกว่าแล้วมาเห็นสามเณรถือศีลสิบมาเจอพระภิกษุที่ถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อก็จะรู้สึกว่าศีลแปดเนี่ยง่ายไปเลย
อืม ค่ะ อ๋อ
แล้วยิ่งพอจบการอบรมเนี่ยก็ไปถือศีลห้าก็จะรู้สึกว่าศีลห้าเนี่ย
ค่ะ
เป็นเรื่องง่ายเพราะศีลแปด สิบสี่วันเคยทำมาแล้ว
ค่ะ
ก็จะมีกำลังใจถือศีลห้าเป็นปกติทั้งทั้งวันทั้งปีและตลอดต่อชีวิตก็จะทำได้เช่นกันจ้ะ
ค่ะ นี่ก็เป็นสาเหตุว่าทำไมการบวชอุบาสิกาแก้วถึงให้ถือศีลแปดด้วยนะคะ
เจริญพร
มาถึงท่านสสสมเกียรตินะคะ ดูโครงการแบบนี้แล้วแน่นอนว่าปีหน้าเนี่ยดิฉันเชื่อว่าคงจะต้องมีอะไรกันสนับสนุนกันเพิ่มเติมแน่ๆ เป็นยังไงบ้างคะ มีวางโครงการอะไรไว้บ้างหรือยังคะท่าน
ผมได้ฟัง <coughs> คุณนงนุชพูดตะกี้นะครับ
ค่ะ
ทำให้ผมรู้สึกภูมิใจและก็มีความสุขว่าที่กรรมาธิการเราสภาเราเนี่ยได้ร่วม ในงานนี้คุ้มค่า
ค่ะ
เพียงเราได้คนดีขึ้นมาคนนึงเนี่ย จะทำให้ปัจจัยแวดล้อมเนี่ยดีและเย็นไปหมดทีนี้เราได้มาล้านคนเนี่ยคิดดูว่าความสงบสุขร่มเย็นจะเกิดขึ้นแผ่นดินขนาดไหน
ค่ะ
ทีนี้ปีหน้าเนี่ยนะครับ เราได้มีมติออกแล้วนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราจะร่วมโครงการ อุปสมบทหมู่แสนรูปภาคฤดูร้อนวันที่สิบสามมีนาถึงสามสิบเมษายน
ค่ะ
นะครับแล้วโครงการบวชอุบาสิกาแก้วหน่ออ่อนอีกล้านคนเมื่อวันที่เก้าถึงยี่สิบสองพฤษภาคม
ค่ะ
แล้วโครงการอุปสมบทหมู่เข้าพรรษาแสนรูปทั่วไทยหนึ่งกรกฎาคมถึงเจ็ดพฤศจิกา โครงการบวชอุบาสิกาแก้วอีกล้านเนี่ยนะฮะ สิบห้าถึงยี่สิบแปดธันวานอกนั้นยังมีการบวชเฉพาะพระญี่ปุ่นอีกตอนนี้มีคนญี่ปุ่นมาบวชเถรวาทแล้วนะครับมากมายมาฝึกอบรมกัน
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้เราคิดว่าเอ๊ะเรื่องนี้จริงไหมเนี่ยภาพที่ท่านเห็นที่ออกจอวิดีโอเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นภาพมหาชนจำนวนเป็นล้านล้านคนนะที่เห็นเนี่ยจะเห็นได้ว่า มาจริงๆแล้วก็มาด้วยความระเบียบเรียบร้อยภาพเหล่านี้นะครับถ้าปรากฏไปเนี่ยนะครับ ที่เราฝันไว้ว่าประเทศไทยจะเป็นศูนย์กลางพุทธศาสนาแห่งโลก เหมือนที่ อิสลามเขามีที่เมกกะหรือว่าที่วาติกัน
ค่ะ
เรื่องนี้ พวกเราได้สร้างสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นแล้วในประเทศไทย แล้วสมบัตินี้นะครับเมื่อพวกผมตายไปหรือใครมันก็จะเป็นของของคนไทยของสังคมไทย
อืม
เหมือนอย่างบรรพชนเราได้สร้างวัดพระแก้วได้สร้างพระปฐมเจดีย์แล้วก็เป็นสมบัติถึงเราปัจจุบันเพราะฉะนั้นใครที่เห็นนะครับ
ค่ะ
ภาพนี้ท่านอนุโมทนาบุญนะครับท่านจะได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของบุญกุศลทั้งหมด
ค่ะ
นะฮะฝากไว้ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะเป็นยุคที่พวกเรามาฟื้นฟูพุทธศาสนาแล้วกรรมาธิการมีความภาคภูมิใจที่ ที่จะเติมให้เต็มเพราะว่าเราเราให้เยาวชนวีสตาร์เนี่ยนะครับก็จะ เติมเยาวชนให้สืบสานพุทธศาสนา
อืม
เราให้ส่งเสริมอุบาสิกาเนี่ยก็เติมกำลังให้กับศาสนา
ค่ะ
เราบวชพระแสนรูปก็เติม องค์พระที่เป็นแนวหน้าแห่งกองทัพธรรมเนี่ยเข้ากับพระพุทธศาสนาเพราะฉะนั้นแล้วผมคิดว่าเรื่องนี้
ค่ะ
ผมบอกว่าปลาบปลื้มใจเป็นอย่างยิ่งครับขอให้ทุกคนร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันครับ
ค่ะ มาถึงคุณนงนุชปิดท้ายเลยแล้วกันนะคะเวลาจะหมดแล้วคุณนงนุชนี่ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึงเพราะว่าแน่นอนอย่างที่บอกจะมาบวชเนี่ยมันต้องตัดทางโลกถึงสิบสี่วันครึ่งเดือนเนี่ยมันเยอะเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แนะนำนิดนึงว่าจะทำยังไง
ก็อยากจะขอเชิญชวนนะคะสำหรับโครงการหน้าอย่ารอให้มันมีปัญหาอย่ารอให้มันเกิดความทุกข์ก่อนแล้วค่อยตัดสินใจมาบวชมาเป็นต้นแบบต้นบุญให้กับลูกหลานมากั่นใจกั่นใจให้ใสๆเพื่อที่จะมามารอรับบุญนะคะแล้วก็แบ่งบุญนี้ไปให้แก่บรรพบุรุษพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราซึ่งบุญนี้มีจริงๆค่ะบุญนี้ใหญ่จริงๆนะคะมาเป็นต้นแบบต้นบุญให้ลูกหลาน
ค่ะ
ค่ะมาเตรียมความพร้อมสำหรับปัญหาที่จะเจอต่อไปค่ะ
ค่ะเอาละค่ะก็หมดเวลาแล้วสำหรับรายการหมายเหตุประเทศไทยวันนี้นะคะก็เรียกว่าแบ่งบุญกันทั่วหน้านะคะอย่างที่บอกว่าไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในโครงการนะคะเมื่อถึงเวลาอยากเข้าวัดช่วงปีใหม่นี้ดิฉันเชื่อว่าหลายคนก็คงเตรียมโปรแกรมสำหรับการจะเดินทางไปทำบุญที่วัดไหนกันดีนะคะก็เลือกกันได้เลยเรียกว่าทำบุญกันนะคะเข้าวัดกันมากขึ้นประเทศไทยจะได้เรียกว่ามีสติกันมากขึ้นนะคะสงบสุขร่มเย็นเหมือนแต่เดิมด้วยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณแขกรับเชิญของเรานะคะแล้วก็ต้องนมัสการลานะคะพระอาจารย์นะคะ ค่ะแล้วขอบคุณแขกทั้งสองท่านนะคะทั้งท่านสสสมเกียรตินะคะแล้วก็คุณนงนุชนะคะขอบคุณทั้งสองท่านค่ะเอาละค่ะหมดเวลาแล้วสำหรับรายการหมายเหตุประเทศไทยนะคะวันนี้ดิฉันและแขกรับเชิญทั้งสามท่านลาคุณผู้ชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะสวัสดีค่ะ